วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ข้าพเจ้า ลูกหลานทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้าและลับหลังพ่อแม่อภัยแล้วเจริญนะไม่เครียดต่อไปก็ไปนั่งเก้าอี้จ้ะ ผู้เป็นพี่นั่งขวา ขณะนี้นะทำพิธีโกนหัวนาค นะนี่คือเทียน นะก็คุณครูแม่เทียนซึ่งเป็นบิดามารดานะครับทำการ ปลูกผม นะให้ พ่อนาคก็นั่ง สมาธิ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงนะมันเป็นอนิจจาอนิจจัง เส้นผมนั้นเมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาวก็งอกงามนะดำระยิบสวยสดงดงามเวลาแก่เข้ามาชราภาพนะก็ผมก็งอกนะผมงอกไปฟันก็หัก สังขารร่างกายก็กระยอกกระแยก ไม่ช้าร่างกายนี้นะครับก็จะหมดเรี่ยวแรง นะสิ้นลมหายใจไปจึงว่านิจจังทุกขังอนัตตาเกสาโลมาเกสาคือปอกผมนะครับนี่แหละ ก็พ่อนาคกับรองนิจจัง ให้นึกในใจว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหังให้นาคว่าเท่านี้ใครจะทำอะไรก็ช่าง อย่าไปสน นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งสัมมาอรหัง นะให้นึกค่ะนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งครับนะให้พ่อนาคนึกอย่างเดียวคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะเป็นศิษยานุศิษย์นะ สืบ พระพุทธศาสนา ในโลกนี้ถ้าไม่มีคนบวชศาสนาก็จะอยู่ไม่ได้เพราะว่าพระเถระผู้ใหญ่ท่านก็จะมรณภาพจากไป ก็อาศัยผู้ที่เกิดใหม่
ไป ลูกอยากย่อฟ้าก่อนก้าวขอควัน ควรจะไปเกินข้างเกินข้างก็หวนมาเอือเอาให้มาจากจองนาวเทือลำเมืองมา บัดนี้เอิ้นควันไต ควันไตมอนไงมาเขียนนอนสำยังตีซ้อนโตมอนอยู่ดีแล้วยามนี้ ยามนี้สิมาปีไม่ฟังขอจะนำเอิ้นควันไอมาเด้อควัน
ย